ฉันก็เป็นพนักงานประจำนั่นแหละ
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เงินเดือนเก้าพันบาทน่ะ
ทำงานแบบเนี้ยจะรวยเหรอโพนี่
ถ้าเงินเดือนมันน้อยขนาดเนี้ยโพนี่เลิกทำไปเถอะ
นี่ตั้งแต่เรียนจบมาเรายังไม่เคยนัดเจอกันแบบนี้เลยเนาะ
ก็พวกแกดูเราแต่ละคนสิ ว่างเจอกันซะที่ไหนล่ะ
เออ แล้ววันนี้ฮันนี่ไม่มาเหรอ
เห็นบอกว่าจะมาอยู่นะ เดี๋ยวก็คงมาถึงแล้วแหละ นั่นไง เดินมานั่นแล้วไง
ขอโทษด้วยนะแกมาสายอ่ะ
อีกแล้วนะฮันนี่มาสายอีกแล้วนะ
นั่นสิ
ขอโทษด้วยนะพอดีว่าฉันติดคุยงานกับลูกค้าเขาสนใจร่วมลงทุนธุรกิจอสังหากับพ่อฉันฉันก็เลยต้องไปคุยให้หน่อย
โห แบบนี้ธุรกิจพ่อแกก็ได้กำไรเยอะเลยอะสิ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแก ถ้าปิดโครงการนี้ได้กำไรก็น่าจะประมาณเก้าหลักอ่ะ
โห
เก้าหลัก
ร้อยล้านเลยนะน่ะ
ฉันว่าจะเอากำไรรอบเนี้ยไปซื้อที่ดินแถวกลางเมืองน่ะ ที่ดินสวยมากเลยนะฉันว่าจะกว้านซื้อหมดเลย
แหม เดี๋ยวนี้รวยใหญ่เลยนะแก
นี่พวกแกไม่คิดจะทักเยลลี่หน่อยเหรอ ดูสิ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เดี๋ยวนี้เขาสวยขึ้นนะ ฉันนึกว่าฉันมีเพื่อนเป็นดาราซะอีก
แกก็พูดเกินไป นิดหน่อยเองอะ ว่าแต่ อืม แกก็ดูดีขึ้นเหมือนกันนะ
หืม จะไม่ให้เขาดูดีได้ยังไงล่ะ ก็ดูทั้งเนื้อทั้งตัวนางสิ เกือบแสนเลยนะเนี่ย
โห
แกนี่ตั้งแต่สมัยเรียนนี่ไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
คนเรามีเงินอ่ะก็ต้องซื้อความสุขให้ตัวเองป่ะ ถ้ามีเงินแล้วไม่ใช้อ่ะจะมีไปทำไม
แกนี่ไม่เหมือนฉันเลยเนาะขนาดเงินเดือนฉันเป็นแสนๆอะฉันยังหมุนไม่ทันเลย แล้วเนี่ยก็เพิ่งถอยเบนซ์มาใหม่ด้วยแหละ
โห ถอยรถใหม่อีกแล้วเหรอ
อืม
แล้ว บี เอ็ม แกล่ะไม่ขับแล้วเหรอ
ฉันก็ขับทั้งสองคันนั่นแหละ
ไส้จริงๆเลย
รวยจริง
เออว่าแต่ตูมตามเถอะธุรกิจที่แกทำอ่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อธุรกิจออนไลน์ของฉันน่ะเหรอ ก็กำลังไปได้สวยเลยนะแก เนี่ยฉันอะได้กำไรเกือบเกือบเดือนละล้านเลยแหละ
โอ้
นี่ฉันก็ว่าจะไปเที่ยวเล่นที่อเมริกาสักสองสามเดือนน่ะ
แหมชีวิตดีดีเนาะ
นี่โพนี่นั่งเงียบเลยนะ แล้วตอนนี้แกทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันก็เป็นพนักงานประจำนั่นแหละ แล้วก็ไปเป็นอาสาสมัครให้กับเด็กๆน่ะ
อาสาสมัครเหรอ
อืม
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เงินเดือนเก้าพันบาทน่ะ
ฮะ
ฮะ
เก้าพันเองเหรอ แกอยู่ได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ น้อยขนาดนั้นอ่ะฉันใช้สองสามวันก็หมดละ
ฉันนะช้อปปิ้งวันเดียวยังไม่พอเลยอะ
ทำงานแบบเนี้ยจะรวยเหรอโพนี่
ก็พอใช้อยู่นะ แล้วก็มีเงินเก็บอีกนิดหน่อยน่ะ เพราะว่าฉันเองก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไร
โอ้โหยแกเงินเดือนแกน้อยกว่าฉันตั้งหลายเท่า จะไปมีเงินเก็บอะไรขนาดฉันยังไม่มีเลย
บางทีอาจจะจริงก็ได้นะแก ก็ดูโพนี่สิไม่ค่อยแต่งตัวเสื้อผ้าก็ใส่แต่ตัวเดิมๆแล้วก็ไม่เห็นโพสต์รูปไปเที่ยวไหนเลยอะ
เออจริง
หรือว่ามาทำงานกับฉันไหมโพนี่ลูกน้องฉันนะเงินเดือนสองหมื่นอัพกันทุกคนเลย
ถ้าเงินเดือนมันน้อยขนาดเนี้ยโพนี่เลิกทำไปเถอะ
อืม นั่นน่ะสิ เงินน้อยขนาดนั้นนะจะไปมีความสุขได้ยังไง
อ่า นี่พวกแกคิดว่าความสุขมันคือการมีเงินเยอะๆงั้นเหรอ หรือว่ามีเสื้อผ้าใส่หรูๆ มีรถขับแพงๆ แล้วก็เที่ยวเล่นไปวันๆ ถ้าพวกแกคิดแบบนั้นน่ะ ฉันว่าพวกแกคิดผิดแล้วล่ะ
แล้วยังไงอะ ฉันมีเงินฉันก็ใช้เงินของฉันแบบเนี้ยฉันก็มีความสุขดีนี่
ใช่ ใช้เงินตัวเองทำเพื่อตัวเองมีความสุขจะตาย
อืม
อืม จริง
แล้วพวกแกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงเลือกทำงานที่นี่ ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่าตอนที่พวกแกอะกำลังซื้อความสุขให้กับตัวเอง ยังมีอีกตั้งหลายคนที่ไม่มีโอกาสแบบพวกแก และยิ่งเด็กๆที่ฉันดูแลอยู่อะ แม้แต่เงินเขายังไม่มีเป็นของตัวเองด้วยซ้ำ แค่ที่นอนดีๆอะเขายังไม่มีนอนเลย พวกแกเคยเห็นความสุขที่เกิดจากการให้ไหม ถ้าพวกแกยังไม่เข้าใจอ่ะ พวกแกก็ลองเป็นผู้ให้สักครั้งหนึ่งสิ ถ้าพรุ่งนี้พวกแกว่างอ่ะ ก็ไปหาฉันที่ทำงานได้ แล้วพวกแกอะจะเข้าใจความหมายในสิ่งที่ฉันพูดทั้งหมด
ฉันนะช้อปปิ้งวันเดียวยังไม่พอเลยอ่ะ จริง ก็ดูโพนี่สิไม่ค่อยแต่งตัวเสื้อผ้าก็ใส่ตัวเดิม
นั่นน่ะสิ น้อยขนาดนั้นอ่ะฉันใช้สองสามวันก็หมดละ เงินน้อยขนาดนั้นนะจะไปมีความสุขได้ยังไง
ถ้าเงินเดือนมันน้อยขนาดเนี้ยโพนี่เลิกทำไปเถอะ
ทำงานแบบเนี้ยจะรวยเหรอโพนี่
ขอบคุณนะที่ทำให้พวกเรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ร้อยล้านเลยนะน่ะ
ไม่ได้เกิดจากการที่เราหาเงินได้เยอะๆ
หรือมีรถแพงๆขับ
แต่ความสุขมันอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง นั่นคือการแบ่งปัน